หมซุงครับมันมาหอบทมตั้งแต่ใจเขาเรียกวันที่สิบเก้าสิบเหือปีสวะมันไดมข่าวสหูเคาะหูเคาะที่หนึ่เอาเขาน้ำมึงปุยมันน้ำเข่าไปแฉนไปแล้วเอหูเที่สอเป็นเขานอกมึงเนาะมีสองหูเคา่ขาน้มึงจืออะไรน่าดีหว่าเมื่อวานไห้อมคำในเมื่อพุ เขาเต้นออกมากมันถึงได้เลียนมันถึงได้ถอยมันหยุ่มแล้วพอถอยมันเป็นปิดตอดเนาะข่าวออกมาเมื่อวานนี่เขาถอยปิดปอดเป,ดป,ดป,ดปด็นตอดถอยเป็นวงอองติข่าวออว่าหราือผมคำในเมื่อพุกงนะผมคำในเมื่อพุกเล่นเลียนเลียนอ๋นอซุมอ้มเนาะสีปอซุ้มแถวยบกำ,นำเ,เนโคโคเิดธรรมะ,ะเซนินโ,โคเขียวเนี่ยเซนิโคเขียวเซนิโก บะฉันรัดลองเตะก็เปลี่ยนไรแน,น่นอนย้อนเปิดประลองนั่นหื้อละมือเขาอ่องเป๊ะมือกูก้การที่อยู่ภายเขาขางทึ่อยู่ภายเขายักแขนทึ่อยู่ภายเขาเนะี่ยเขาทุบเป็ดใจสายเลี้ยงโยกเอาเขายื้อเป็ดคู่สอนซึกวันให้ยันผายตั้งวันให้อาจต่มีลองเจ็บใจหือ้อก็เปลี่ยนกว่าอะไรแน,น่นาะ หมองก่อในมันออกออกจุ้มได้จุ้มนะเนาะออกออกปอปอสดๆเขาเรียกเขาจังไดเขาเปิดจักฉักเนาะหลายเปิปิอตตังมันมไปมีตตังเอาเขาเย็นไว้เนาะบ่ดต้งปานเอาซักวันให้ก็เจ้าขงือเนมันจเป็นกะละจเนาะอันที่ว่าซึกบ่ลองซุ่มสีปอกอกเมนใซึกวันให้ออนมาเออปอซึกวันให้ออนมาให้อุม ใายตั้งและตั้งเถืออนเพโป้มีสุ่วันให้อันมาสืกมันผู้ตั้งอันนี้ก็จปกงงเปีก่อนไรสูงกวนอยนนปิดเขาปป้เป็ดวันให้ไหลรอบหลา,า,า,ห,ลาหลกัมตายก่อนไรปอกหลกัมจะในปนก็มันก็ตมีรองเจ็บเจอเลยนาะวันให้อ่อที่มีรองเจ็บเจอมันทัดปีนกว่าไรออเฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ี่ยมาห้ากห้า0กก ກະວ່າທີອັນນີ້ຫາ15ອັນທີ່ຊື້ບາດໃຫ້ພ້ອມມາຫາ15ນີ້ບໍ່ບໍ່ລັດຈັ່ງໃດເດນຫຕທີນລາກໍນນມນພາະອຂ້ກກນັກນກກັກີທີຈົລນຂົ້ປໃລົກໍັກຫາຕືຕາມາື້ຕ ขึ้นเลยแต่ที่งอโคได้ก็จะเน้นนะยอไปุวันให้เป็นไต้สีตาคืออย่าสีตามันเปิ่นเป็นจำมันด้วยนะเปิ่นกนวัดกวนเมืองเป็นจำมันโปขมปอบปอบสุดๆโป่ขมสอดขมเสียขึ้นเนี่ยเอนฮียนี่อ่ำเปียงปลองอ่ำเปียงว่าอ่ำเปียงกงกังอ่ำเปียงปลอู๋ทีงก่อนก็มันสอดมานะที่มันเปี่ยวปอขอในมันหมอสอดมันหม้อปอบมันหมอสอดกำกับรักโงกังมากกมรักว่ามากกำับรัปลองมาก ยันตุมันมรสอดมรสีเจนนะกว่มันจุ้งเหลียวเนี่ยมันเป็นใตเศตษฐาคนใต้เป็นใามันอะเราเชื่อ้ื่อนไตไม่ใจมันพี่น,น้องปอลฮองพูดถึงนะตีช่อสยอวยอยปัดหองก็แค่เป็นผีมือเขากล่อมพูดเจนนะเป็นผีมือเขาไหนช่อสยอวยอยปัดหองไหนพี่น้องปอลฮองซื้ออะไรซื้อนั่นซื้อโย่อ๋อใครเมืองใครก้อนขอเขาแค่ซื้อมาอาันตั้ง เขาพูดเหรอเกี่ยวกันมือทำว่าขำหัวขำแครช่อบสิริแมงเมียวน่ะมองเมียวขำแครช่อบสิริเขาพูดกันมึงหน่อยเขาเฮ็ดม่านตั้งเขาเป็นตับซึ่งตัข้าวลงเขาเติมย่อมอยู่ไผ่เตอร์ไอ้มากกำลังเหรอนี่เป็นมันนาหัวจะเป็นสูงได้เปลี่ยนอ่ะเนาะมันน้าหัวจะเปลี่ยนสูงมทำว่าขำหัวที่เขาลาลีเฮ็ดเนี่ยเขาหยิบตั้งหุ่ยเฮ็ดเลยจ้เนี่ยมองเมียวหยิบตั้งหุ่ยเฮ็ดเปิ้นหอหยิบตั้งหุ่ยเฮ็ดน่ะที่ปลองนี่ก็ เป็นก็ได้นะเป็นก็ได้สูงเด้ๆย้อนเปิ้ลอน้องยป้อยำทุบเขาย่ากินหลายกําอ่อพองยปยทุบเขางากินกินกําจังปนกไตอําอําใจความชจก่วันให้อ่นมากมันวเลําขนาําขัดเกิดปัญหามาวันหลสกกลงแทงไปกะวันให้ กูกามาตั hmm. ้งซมดูคำสั่ที่พิจกูกล้นกูกาทำกับอุ่นตั้งมันดีนะลูกลองแตนมันเจ้าหอเจอไมป่นเตี้ยเนาะเหตุสังมุนน้ันหลังซื่กูกลามาตั้งก็เลยน่านนำตู่านนก็ขายมาตั้งซุมดูคำให้กับทพ็้าดกมซุมดูคำเพนั้นผิวเปเนี ตี่เต๊เขาเป็นไอ้ลีหนึ่งกันกน่ะพวกคนวนย้อนอ่ะนั่นเองเขาก็หูจอมเขากงกล้าอ่ใจเขามาเดียววัวนให้ก่ำใจกงกล้าอ่ใจย,ยันเปไปร้องในเฮ็ดพิษจ้าเนี่ยอยาจอมมันตีได้เลียนสร้างว่าอ่ำเฮ็ดพิษมันได้เลียนนะสมเป็นไอ้ลีเขาอันนั่นไอ้ลีเขาได้ไรที่มันเฮ็ดได้กำในคนแต่งก็ก็มันจะซึบก็ยอมมันจะคนธรรมดาไอ้นั่นมีเสดเจขนขัน,ขน,ขนเฮ็ดขันเฮ็ดก็มัน สึกกอมนั้นมันก้อมเฮ็ดก่อดอกขางก้อมจ้อยกกกางก้อมจ้อยวานเฮาก้อมจ้อยยันเปมือเปกอฮักหลังเพิ่นน่ะได้สึกมือเปเฮาห่างเพิ่นซ้ําเป็นน่ะกุมเจจุมน่ะลายมันเต่าลําปอลําทุปลําลึบลําฮําน่ะเมืองปลองเฮาว่าเมืองปลองเฮาพาตึนได้อยู่พาตึนได้มาสุกอยู่ไปตําได้มากาวน่ะปฏิเฮาเนี่ยได้ละเปลี่ยนปลองหลายๆแหนเขาเขียนนั้นไปนั่นน่ะโอ้ยหีกอเนี่ยมันบ่ทือลงมันบ่ทือโอ้ยหีแล้วน่ะเออแต่ว่ามันเหมือนน่ะ แต่ว่าที่ว่าห้องซึกวันให้ห้องซึกมันมาตั้งหลับนะเปลียนกับไรจะเนี่ยนะกมอคหาสิบกว่าแต่คาถาในนำหรือฮับุคาถาคาลาไปฮัิบินก่อนยันเปเขาย้ำทุบเป็ดเขานั่นเขาย้ำทุบเป็ดซึกวันให้ตายไรตีไรตั้งตายไรปลอกไรกําอมันเหมือนไงวันให้ในแต่ว่ามันแค่สิริเพราะมันชค่สิริเรียนมาจ่อาีีก็ไต่แหงเยญปีเจอเนี่ยเพราะตีให้นั่น มันนําใครเป็นเยอนั่นน่ะรัดง่ายๆเคยเขียวสิเรียนนาะปิ้ปิ้จังเยีปญาของมันอ่ก็มีมีเหยีญาก็สดสดสดมาปอปอสดๆปอสดกอกไนก็กินกอกนั้นสดกอกนันมากินกอกไนมันได้มีแผนการจังนะเขาได้มีแผนการจังไดปอสดๆันเจ้าสิเทียนว่านเดี๋ยวนอาาไปตึกนะาิซื้ออาาไปตึกเ่ปิงาก็นลในแถวกชอสุดอนี่มกน่ะ ปอปลอง o คู่ a l งตีมาแช่งอีนเนี่ยปติเนไหปลองตั้งวันให้เนี่ยไมดีกันนะสังว่ามันเปลี่ยนจอมลองปลองหลัดเข่าออกมาแน่นอนเงยยู้หลัดออกมายอนไปซึกวันให้อวอนอวอนซึกมันเขามานประเด็นไหนมันเไม่ดีกันจะไหนวันให้เลยปลอง o ในเตียนหูกันขึ้นกำลังนะะ แต่คนขึ้นแต่ปีไอหลวงแต่อยู่ไผละปีไอหลวงเนี่ยมันได้อยู่ขึ้นกลางนะปีไอหลวงเนี่ยมันเนน้ำเมียตั้มตอนลูกไผ่ใต้ก็มันปัเยอะพรปัเยอะใต้ในไหนหรือเปล่าเพอปัปนใต้เยอะมันเต็มอยู่จมำว่าลูกมอกมาอยู่ไลกินเลยมันจะว่าลูกเด้งได้เหลือนเพิ่มห่กวันติดนี้นั่นะเอเพราะเหงาตั้งตัวได้ที่ที่มันเปนตั้งหรอวันให้ในขนาะวันให้เป็นใต้ลุ่น่ะ ไต่ในจึงเหอเพราะปันมันคือใหญ่ที่เต็มจะกวนวันกวนเมืองประชาชนอันตรีกวนประชาชนอันตรีไต้หวันกวนธรรมดาติดปันแห้งเขาอ่ะเพราะปันเป็นใหญ่ที่เต็มนะเป่นปันเป็นใหญ่เออกำเนิดเพราะปันเป็นใหญ่เป็นไปฏิพังเขาปันแห้งจุมันให้ออกำเนิดจังหวะหูกวนอีรู้มันก็พร้อมแจะไหนมันพร้อมบอกว่าเปิ็นเดียมเดียมจอมกวนมันลำเถาลำเถาลำเถอไอ้หมอกนั่นอะ มันก no> ็ม to ันเป็นมันเป็นเยอะแล้วจังได๋เออจังได๋การพ้อมผมในคําลาดนั้นก็สนตุกนํากันพ้อมผมได้เออคง่งได้เีใครพ้อมมว่าพมพ้แม่นนะเข้าทงนั้นเนาะจังไดเออใครพ้อมมพอมําลดกันพ้อมผมคนลดนํานั้ลดลดเอาสิลาดต่อคนมีอนานพกคําแม่รวมเฮาไปบอกไปปเฮาทั้งนั้นอืคําลดใครพ้อมมาพ้อมยอีมี เคพร้อมพร้อมรอมเยาเขาเพราะในอยู่จ้องให้จ้องสวนเยาเขาเค่อยู่จ้จาายองเผลอเป็นเขาอยู่เหน็นนะคนคนมีอันหนาในเขาตื้อตันนะตันตันเยาอ่าไอ้ในรัฐเขาคือเขาปีมาขี้คันยืนห่ะบอกเป็นพวกไพ่เขาอถอมเขาองถามว่าที่เขาถามอมเขาถอมหลอกมาเพราะไงะ,ะ,ะ,ะก็ลาลาลาบอกให้เม้นรูม้มาบอกไป็นพวกไพ่เขาเอยาถามว่าเขาเดียวกับเป็นประโยชน์คมเอา้า จ้นะคําเอาดอกลัดเขาลงขาไล่มาลัดคือคือปีมาบอกไปพคนเหี่ยวน่ะบ่ลัดกเมนานะตมันั้นนเออว่าลองย้อนกันองนเออย้อนให้ลองคนบ่นปักนั่นเนาะบ่เข้าใจได้เขาบ่นนั่นเนาะพวกที่2มาก็ลองเข้าดอกเมืง ขาน้องเมืองเขาว่าจอมมันตียาวจอมมันตียาวเขาว่าเมาื่อวานเนาะเมื่อที่หนึ่งเนี่ยเป็นเกาหลีใต้บ,บุกเข้ามาเกาหลีใต้ย่ากินนอำนาจเกาหลีตใต้เกาหลีใต้ใน,นะย่ากินอำนาจบุกเข้ามาป่วยอะ่ะยอบสูงอะ่ะตำรวจกัมพูชาย่อปันขึ้นอันตีวา่าตีมีสายไหมตีมีสายไหมตีเกาหลีเขาไล่วไปสายไหมย่อปันะนะกําไรถือกําเนินว่าอังกาเกาหลีเชามาเป็นอเมริกรันที่เขาว่ามัน เฮ็ดอเฮ็ดมาทำไมมาถึงไปเวียดนามอหมืนนี่ลาบหัวที่เดี้ยนให้ย่อยยืดกันเที่อมื่เดืยวนั้นเนาะกับผู้ชายในเผือเมืองเด็กได้ด้วยหรอกคนรักมาอยู่ตั้งหลังมันท่ะตีเตป้อมันเคยเฮ็ดมันเฮ็ดเมืองมันเหรอก้อนนั่นเนาะเขาก็บอกวก้อนนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนมึงฮู้สมกับเฮ็ดน่เมืองเรียกเมืองหลอกเมืองปวดนั่นแหะน้ำมืองมันนี่มปันมีปันปัจีเสียงดุเกาจีเสียงเป็นลู่เลยนะ ข่าก็อยู่จอมก็ยกยอมอิดเนาะยกยอมอิดจนขาวหยกยอมอิดนี่ก็เปาะนั่นน่ะทีเตะเปาะใครเห็นมืองมันโดะนะเรียนเป็นมืออยู่เมืองมันดอกเรียนเป็นม้ามาเมืองเมืองมันอะไรอยู่จอมมองอันที่อยู่เหตเตอร์มันนั่นน่ะไอจะไนนะเขาจะไหนนะไม่ต้องกดทเสียงลู่อยู่ทีเตะเป็นมันนั่นน่ะเนาะ ก็เพียนการเห็นมันน่ะนะเพราะมันแค่เลี้ยงกินเป็นแค่ขายกินก็นนะมันเอาเมื่อเมื่อมาหน่ะมันเอาเมื่อรู้มันเอากูจะเสียงดูรู้กูจะเสียงนอเออก็ต้งหมักไปกับหมักปอกไปหมักมีอาะช้ำตกเตี่ยมเหี้ยก็เลยกินจำน้ำตาสอกอันวัน่ะนอก็เลยรีกินจำที่นั้นต่ที่ที่หูหูหน้าใหญ่ได้เป็นเขาหนันเขาบูเขาเขาไวายโมเนเขาเป็นเขาใช่เนาะ พวเขาเยวก็ติดกว่าไกยินบเขาปดบกไกลนะเขาเนี่ยนะเขาว่าเท่หน,นั้นเ่ก็เหมือนเหมือนจะได้เกาหลีเนาะกาหลียากินเช่นมาอเมริกักนก็ในาม,มาถึงเวียดนามตามมาที่เด็กมันจะมาพูมืมาคือตีมีตีมมือเลยที่ะก็จะเขาเหกันพันนั้นนะกับพูชาในกุญยากินมันมีหลายมือเนาะกุญยากินมีหลายมือเช่นะ โอเติดปติดตามด้วยจะแน่เนอนติดตามข่าวพี่น้องไทยอันได้เป็นเด็จมบะขายำว่าเมื่อวานนี่ยมันเจอไอ้หนูไอ้เมียบเพมีอันอย่างอยู่ตั้งหลายอย่างโกลอ่ะก้อนขวานไปเสียนจนมันตื่นเป็นมันหรอกมันมันอัดรั่วมันอะไรมันต้องเป็นมันบอกว่ากนอยู่ไพลตเตอรนี่หยบยอมนั่นก็อยู่ไพลตั้งร์ยบยอมก็อยู่ ก็ไดกินจะเน้เนาะเบิ่งเฮาก็ยบย้อมยบย้อมนําเต็มพอมันเจ้าเมื่อเฮาได้อันการยบย้อมเนี่ยบ่ค่มีเขาได้ใจกันน่ะได้เจกันได้เจกันมากกว่าได้ใจกันมากกว่าที่ไทยมันฉะนั้นนาะเมืเฮาได้าได้ย่อนเปคําถึง้เปะอเมือเขาได้ขับินกวเมืเฮาโฉะนั้นนะคเดรรว เขาไต่สีเปียก้ลยมองมิวเขาเไต้สีหลัก้ลยเขาได้เขาคูกกันในเฮ็ดนั่นแหะเนาะจะไหนมันมันเป็นสลามก็เร็วกวแลนะมึงเข้าไปกับผู้ชายจะไหนสลามันเป็นก็เล็วกันนะสล่าสวนไล่เป็นก็เร็วกวแล้วะเขาจะไหนมันจะมีวเขาสองหเขาะแน่นอนก็ดูกันด้เหส